ไม่เดินเขาเดินทำไม โอ้ย จะเดินทำไม
ครับ ผมพลตำรวจโทวินัยรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค
คันแรกครับ BC คันแรก
เป็นไงบ้างอยู่ไหนบ้างอยู่ไหนบ้าง
โอ้เยียบ
ตอนนี้อยู่บนรถทหารพี่ ไงกันแน่วะเนี่ย ลงเปล่า
เข้าไปเลยครับเข้าไปเลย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 รับแล้วเดินออกไปเลยครับรับแล้วเดินออกไปเลย
ระวังหลังครับระวังหลังครับ
จะมาจุดแรกนะครับมาดูก่อน ที่
ก็น้ำมันกินก็เติม แก้วนะครับ แล้วก็ผมที่น้ำผ่านลงผ่านมาแล้วก็เราน้ำตกกินครับ
ซึ่งครับปีนี้ออกมาถึงเป็น ครับ ซึ่งน้ำออกมาถึง700 กว่า คิวครับเข้ามา700 คิวจาก เ7
ก็เตาค่ะน้ำเต็มไหมคะ
ตอนนี้เราไม่มีอ่างน้ำเลย
ก็นั่นแหละสิก็นั่นแหละก็รู้ เราถ่ายไม่ได้ไง
ท่านนายกครับ
เรียกเลยครับเรียกเลย
วันนี้เราเปิดไว้เมตร50แล้วก็ตามที่ประชาชนเรียกร้อง เราก็เปิดให้ตามที่เขาเรียกร้อง เปิดให้ตามที่ประชาชนเรียกร้องนะคะ
อย่าเข้าไปครับอย่าเข้าไปครับ
และการให้ความช่วยเหลือกับพี่น้องประชาชนขอกราบเรียนเชิญครับ
ดิฉันนางสาวจิตราพรหมจิตมาผู้ว่าราชการ
มาสำรวจพื้นที่ด้วยตนเองนะคะเพื่อที่จะเร่งรัดการแก้ปัญหานะคะสำหรับการแก้ปัญหาของจังหวัดปราจีนบุรีนี้ เราก็มองการแก้ปัญหาเป็นสองส่วนก็คือส่วนแรกเราจะทำอย่างไรให้ระบายน้ำลงสู่แม่น้ำบางปะกงให้เร็วที่สุดค่ะร้อยแล้วก็จะเร่งรัดนะคะโดยกรมชลประทานก็จะนำเครื่องสูบน้ำนะคะลงมาติดตั้งให้เร็วที่สุดค่ะเพื่อให้น้ำนั้นระบายลงไปสู่แม่น้ำบางปะกงให้เร็วที่สุดโดยเฉพาะในปัญหาที่เป็นน้ำท่วมขังในพื้นที่นะคะ
เนี่ย ก็เลยหาทางออกของตัวเองก็เลยวิ่งผ่านบ้านนะครับนั่นคือปัญหาที่เห็นทุกวันนี้ว่าน้ำท่วมเนี่ยผ่านบ้านคนนะฮะผ่านประตูบ้านคนผ่านหลังบ้านคนออกประตูหน้าบ้านนะครับเพราะว่านะครับตอนนี้เรื่องการอยู่อาศัยนะฮะที่น่าสังเกตก็คือว่า
การ ความต้องการ และสถานการณ์น้ำในอำเภอที่ถูกท่วมทั้งหมด 7 อำเภอ ขณะนี้อำเภอกบินทร์บุรีน้ำซึ่งขณะนี้เราได้รับการหนุนจากกบอ.ไปแล้วจำนวน